สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านมาแล้วนะคะป้าแมวมาทำ YouTube ให้ป้าเขียวแล้วนะคะ ป้าเขียวก็ยังทำ YouTube เองด้วยนะคะพี่พี่พี่จ๋าเพราะว่าตอนนี้ป้าเขียวยังไม่มีเวลาแชร์เนาะป้าแมวก็บอกให้ป้าเขียวว่าแชร์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดู แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะกดติดตามในช่อง YouTube ป้าเขียวบอนสีด้วยนะ วันนี้ป้าเขียวอ่ะต้องขอโทษ เอฟ ซี นะบางทีส่งของไม่ทันบางท่านก็
อ๋อเออ
ยกเลิกไปก่อนเนาะแต่
อืมถ้าใครนั่นก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันพอดี
เออแต่ตอนนี้กลับมาแล้วไม่ยกเลิกแล้ว
เออ
<laughs> กลับมาแล้วคุณพ่อ
พอดีพ่อไม่สบาย
เออพ่อก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ เอฟ ซี ถ้าจะ F ที่สั่งไว้ป้าเขียวไว้ก็ยังมีอยู่นะคะป้าเขียวจะเก็บไว้ให้อยู่นะ ยังไงโทรหาป้าเขียวนะคะอันนี้ป้าเขียวกลับมาบ้านแล้วค่ะพ่อปลอดภัยดีค่ะ อ่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะ วันนี้ป้าเขียวมีค่าจัดส่งเท่าไหร่เอ่ยค่ะเหมาเหมานะคะ เอฟ ซี กี่กระถางก็ได้ค่ะห้าสิบบาทนะคะมีทั้งโอนและปลายทาง นะคะห้าสิบบาทเท่ากันไปเลยนะป้าเขียวเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นที่ต้นนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะชื่อว่านางกิมิทาเทวีนะคะ อยู่ในตับสงกรานต์นะคะ เอฟ ซี มีนางรากสดแล้วก็นาง อีกหลายอย่างนะนี่นะคะเอาต้นนี้ก่อนสวยๆเลยค่ะนางกิมิทาเทวีค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นกิมิทาเทวีนะคะ เอฟ ซี ยังไม่กัดสีนะนี่นะคะ เอาเท่าไหร่ดีป้าเขียว ห้าสิบบาทหรือเท่าไหร่พี่อันเนี้ย
อันนี้อันนี้กี่ลินี
กิรินีเหรอ
เอออันนี้กี่ลินี
อ่ะอันนี้กิรินีเทวี
เออห้าสิบบาทหมด
ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซีห้าสิบบาทนะคะ
อืมโซนนี้ห้าสิบบาทหมด
จ้ะ กิมิทาสวยๆนี่ก็ไปห้าสิบบาทเลยจ้ะมีกระถางเดียวจ้ะ
อืม
มาต้นนี้เป็นพญาพันวังนะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้สีสวยมากค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเวลาโตไปสวยมากนะคะเนี่ยสวยมากๆเลยเขาจะคล้ายๆสัจธรรมนะคะเอาเท่าไหร่ดีป้าเขียว
ห้าสิบบาทนั่นแหละโซนโซนนี้ห้า
ห้าสิบบาทนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทจ้ะ หงเหินค่ะเอาไปห้าสิบบาท นกสดายุนะคะ เอฟ ซี นกสดายุในกระถางนี้มีสองต้นเนาะ กระถางมีสองกระถางนะคะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ
พริกเกลือ
พริกเกลือพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนะคะ
กูไปรัน
อ่ะกุ้งเพกูเปรันค่ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี กัดสีมาแล้ว มาต้นนี้ค่ะป้าเขียว
นางไหม
นางไหมนะคะนางไหมมีสองกระถางค่ะเอาไปกระถางละห้าสิบบาท ต้นนี้ศิลาหุ้มทอง
ศิลาเออ
ศิลาหุ้มทองนะคะมีทั้งหมดสามกระถางค่ะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ
อะไร
ชื่ออยู่ไหนเนาะ
ศิลาอะไรศิลาเพชร
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวชื่ออยู่ไหนเนาะ
ไม่มี
ลืมชื่อค่ะ เอฟ ซีต้นนี้ลืมชื่อ
อืมอืมแต่มันมีชื่ออยู่
นะไปห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะคะมีสามกระถางค่ะ
อ่า อันนี้ลูกไม้
เอ้นี่มันจะเหมือนไม่ใช่ลูกไม้หรอก ป้าแมวเคยขายไปโพแก้วอ่ะป้าเขียว
อ๋อ
อืม
หกแก้ว
จ้ะ โพแก้วมีกระถางหนึ่งนะคะ
ห้า ห้าสิบบาท
เอาไปห้าสิบบาทจ้ะมาต้นนี้นะคะ
ลูกไม้ไก่
ลูกไม้ไก่จะสวยมากค่ะ เอฟ ซี มีอยู่สองกระถางค่ะกระถางละห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะฮองเฮาไหม
อ่าฮองเฮา
หนูว่าไม่ใช่หรอกนั่นเป็นนาคราชอะไรสักอย่างที่เขาเรียกกันนะเพราะมันเป็น
อันนี้ฮองเฮา เออนาคราชจะไอตรงนี้จะยาวกว่า
อ่ะฮองเฮานะคะเอาไปห้าสิบบาทมีกระถางเดียวจ้ะอันนี้เป็นลูกไม้สวยๆค่ะเป็นฟอร์มกอค่ะห้าสิบบาทจ้ะ
ค่ะ
อันนี้
แผงอ่ะ
ไม่ใช่สักกะนิมิต
อ๋อสกะเออใช่ใช่
จ้าสักกะนิมิตนี่ หรือมันจะเรียกอีกชื่อหนึ่งอะไรมันมันมันก้านแดงพรหมฤาษี
เออพรหมฤาษี
ก้านแดงนะคะ เอฟ ซี พรหมฤาษีนะ
อืม
สักกะนิมิตก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าสักกะนิมิตเขาจะก้านดำในพรหมฤาษีนะคะเป็นก้านแดงเนาะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ
กอเกร็ด
กอเกตนะคะด่างมาแบบนี้ในกระถาง
เพิ่งจะมาด่างอ่ะ
ค่ะในกระถางนี้มีมีมีสามต้นค่ะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ
ฟอร์มกออยู่อ่ะ อ่า ศิลานักปราชญ์
ศิลานักปราชญ์ค่ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะเป็นฟอร์มกอเลย
ไป ฟอร์มใหญ่แล้ว
ต้นนี้ขอเจ็ดสิบบาทนะคะสบายนางฟ้าค่ะในกระถางมีสองต้นสวยมากค่ะ ชมพูพานคลองเมืองเอาไปห้าสิบบาทค่ะมีสองกระถางนะคะ
อ่า อันนั้นก็ห้าสิบ
ต้นนี้สอพิญญาไหมเนี่ยพี่เขียว
ใช่ใช่
สอพิญญานะคะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้าโอ้ยมีแต่ไม้สวยๆวันนี้ ด้านนี้มงกุฎจักรพรรดินะคะ เอาห้าสิบบาทนะพี่เขียว
อืมอืมไม้ด่างห้าสิบบาท
กำปั่นทองค่ะเนี่ย เอฟ ซี กำปั่นทองเขาจะด่างแบบนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ อืม
ต้นนี้
ลูกไม้กะ
มันไม่ใช่ลูกไม้หรอกป้าเขียวจำชื่อเราจำชื่อไม่ได้กุมภกันนะคะคู่คู่ปนไปนะคู่ต้นนี้นะคะไปห้าสิบบาทนะคะ
เออ อืมอืม อืม
อันนี้จะเป็น
ออกศึกปะ
อ่า ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะจะคล้ายๆออกศึกเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะเอาไปห้าสิบบาทค่ะส่วนอันนี้มีทั้งหมดสามต้นนะคะหนุมานอมพระพาป้าเขียวขอเจ็ดสิบบาทจ้าสามต้นนะคะ เอฟ ซี ใบเขาจะใหญ่มากนะ มาต้นนี้ค่ะนพเก้ามีสองกระถางค่ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะ
อืม
ต้นนี้ ต้นนี้คมขวานเคียวค่ะ เอาไปห้าสิบบาทนะคะคมขวานเคียวค่ะห้าสิบบาทนะคะ
มีสองต้น
มีสองกระถางนะคะคมขวานเคียวเป็นไม้ไม้ป้ายนะคะนาลีบุรพาค่ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้
รัศมีเงิน
รัศมีเงินค่ะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอันนี้ลูกไม้
ใช่ลูกไม้ไหมป้าเขียวก็ลืมชื่อไม่ใช่หรอก
มันเหมือนไอ้นั่นน่ะเพชรเจ็ดสีอ่ะ
นะเอาไปห้าสิบบาทนะคะจำชื่อไม่ได้นะ
อืมอืม อันนี้
ต้นนี้กุมภกันนะป้าเขียว
เจ็ดสิบบาทอ่ะ
กุมภกันเจ็ดสิบบาทจ้า มีต้นนี้อีกต้นนึงนะคะ เอฟ ซี มันจะแผงแผงสวยๆเลยนะคะต้นนี้ห้าสิบบาทค่ะนี่นะคะ ห้าสิบบาทนะแล้วมาด้านนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้สวยๆเลยเอาไปกระถางละสามสิบห้าบาทจ้ะนี่นะคะถ้าซื้อสามกระถางก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ลดให้นะนี่นะคะสวยๆมากเลยนะคะ
อืมบางกระถางก็เป็นฟอร์มกอ
ค่ะ
มีสองต้น
ต้นนี้ไม่ใช่ลูกไม้หรอกเนี่ยนั่น
ไอ้นั่นพรสวง
จ้ะเนี่ยนะคะเป็นกาบพรสวงนะสวยค่ะก็รวมไปในสามกระถางร้อยเลยนะคะ เอฟซี
อืม
สวยมากค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
สวยมากค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ชื่ออะไรเนี่ยป้าเขียวสวยจังเลยมีมันด่างด้วยนะเนี่ยเนาะ
ไอ้
มันด่างด้วยเนี่ย มาออกด่าง
มันแผงอ่ะไอ้
นี่ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอม
น้ำเมืองนนท์แผง
แต่เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซีหนึ่งร้อยบาทเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยแน่นๆเลยหนึ่งร้อยบาทด้านนี้นะคะมีหงสุวรรณแล้วมีหนุมานจองถนนค่ะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ
เออ
เอฟ ซี นี่นะ
อืม
เอาไปหนึ่งร้อยบาทเท่ากันจ้ะ
อันนั้นลูกไม้ไก่
ต้นนี้เป็นลูกไม้ไก่ฟอร์มกอใหญ่นะคะมีสองฟอร์มกออันนี้เป็นเหมือนมณีจันทร์ก็เหมือนนะพี่เขียว
อ่าร้อยหนึ่ง เอาลูกไม้มณีจันทร์ไง
ใช่ไหม
อืมเป็นอะไรเป็นลูกไม้ไก่แต่ว่ามันก็รวม
เหมือนมณีจันทร์เลย รวมรวมเนาะรวมหลายสายพันธุ์เนาะ
หลาย อ่าอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ก็
ร้อยหนึ่งนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ลูกไม้ไก่อันนี้ก็ ลูกไม้ไก่เหมือนกัน
นี่นะคะหน้ามาแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อืม
ร่อนทอง
มัน อ่าร่อนทอง
ร่อนทองนะคะเป็นบอนเก่าอีกกระถางนึงนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะร่อนทองนะคะ
อืม
ต้นนี้มันเหมือนผีเสื้อสมุทรนะคะพี่เขียวว่าจะจำ
เป็นลูกไม้เหมาะลูกไม้อืม
นั่น อืม อ่าด้านนี้ค่ะ
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
อืม
เอาไปหนึ่งร้อยบาทก็แล้วกัน เอฟ ซี มันสวยมากนะมันด่างเนาะเหมือนชมพูทวีปเลยนะคะ
อืม อืม
ต้นนี้
สองกระถางอันเดียวกันแหละ
อ่ะสองกระถางนะคะจำชื่อได้ เอฟ ซี ก็บอกป้าแมวกับป้าเขียวด้วยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เป็นลูกไม้
ค่าส่งมาเหมาห้าสิบบาทสวยมากค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวกับป้าเขียวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝนทางบ้านป้าแมวกับป้าเขียวมืดมาอีกแล้วค่ะทางบ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างคะทักทายป้าแมวมั่งนั่งนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า